นี่คือเรื่องราวของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินลาดตระเวน หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ RECON นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพไทยเลยทีเดียว แล้วกว่าที่พวกเขาจะได้เครื่องหมายอันทรงเกียรติมาประดับบนอกเนี่ย พวกเขาต้องผ่านบททดสอบที่เรียกว่า คนธรรมดาอย่างเราๆอาจจะนึกภาพตามไม่ออกเลยล่ะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับว่ามันโหดขนาดไหน คือในวันแรกเนี่ยมีผู้สมัครใจเข้ารับการฝึกทั้งหมด 105 นาย แต่พอเวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ กลับเหลือผู้ที่ยังยืนหยัดสู้ต่ออยู่แค่ 9 นายเท่านั้นเอง โห อัตราการคัดออกนี่มันมหาศาลจริงๆครับ และที่สำคัญคือนี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
แต่เรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่าตัวเลขเมื่อกี้อีกนะครับ คือตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเท้าเข้ามาเนี่ย ทุกคนจะได้รับทราบข้อมูลชุดหนึ่งที่ว่า หลักสูตรนี้มีอัตราการเสียชีวิตที่ยอมรับได้อยู่ที่ 5%คือมันหมายความว่าทุกย่างก้าวที่ฝึกเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเสี่ยง นี่มันไม่ใช่แค่การฝึกธรรมดาแล้วครับ แต่มันคือการเอาชีวิตเข้าแลกจริง ๆ
เอาละครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรกันแน่ที่มันเป็นแรงผลักดันให้คนกลุ่มนี้ยอมแลกทุกอย่าง เพื่อจะเข้ามาอยู่ในหลักสูตรที่เสี่ยงตายแบบนี้
สิ่งที่ทหารทุกคนกำลังต่อสู้เพื่อให้ได้มา ก็คือเครื่องหมาย RECON อันทรงเกียรตินี่แหละครับสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่โลหะชิ้นหนึ่งนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของจุดสูงสุดในอาชีพทหาร เป็นกิตติยศที่น้อยคนมากๆ ที่จะมีโอกาสได้ครอบครอง
สิ่งที่น่าทึ่งมากๆ ก็คือความตระหนักรู้ในตัวเองของทหารเหล่านี้เลยครับ คือว่าเขารู้ตัวดีแล้วว่ากำลังสมัครใจเข้าสู่ภารกิจที่อันตรายที่สุด และก็ยอมรับในโชคชะตานั้น เพราะว่านี่คือหน้าที่ที่มีแค่คนไม่กี่คนเท่านั้นที่ถูกเลือกให้มาทำ
ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าบททดสอบทางร่างกายและจิตใจเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนกัน คือแนวคิดหลักของหลักสูตรนี้เลยนะฮะ คือการทลายตัวตนเดิม ให้มันสิ้นซากไปเลย เพื่อที่จะหล่อหลอมขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในฐานะของทหารรบพิเศษ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทหารจะถูกกดดันแบบไม่หยุดเลย ทั้งความเหนื่อย ความหิว การอดนอน ความหนาว ความร้อน คือร่างกายจะอยู่ในสภาวะที่ทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่อง เพื่ออะไร ก็เพื่อจำลองสภาวะที่เลวร้ายที่สุดในสนามรบ ให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ ที่นี่ตอนนี้เลย
และนี่คือบททดสอบที่ได้ชื่อว่าโหดที่สุดของที่สุดแล้วครับ มันถูกเรียกว่าปัญหา 60 มันคือช่วงเวลา 60 ชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์นรก ที่ทหารจะต้องทำภารกิจต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการหยุดพักเลย เป็นช่วงเวลาที่ทั้งร่างกายและจิตใจจะถูกบีบคั้นจนถึงขีดสุด และก็เป็นจุดที่ทหารส่วนใหญ่ต้องยอมแพ้ไป
นี่คือเสียงสะท้อนจากทหารนายหนึ่งนะครับ ความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย แรงเราสู้คนอื่นไม่ได้แล้วว่ะ มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางกายนะ แต่มันกัดกินเข้าไปถึงสภาพจิตใจแบบรุนแรงมากๆเลย ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ความโหดร้ายทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่การลงโทษเอามันนะครับ แต่มันคือวิธีการคือกระบวนการที่จะสร้างทหารที่สามารถสงบนิ่ง และตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด แม้ว่าจะกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความเป็นความตายในสนามรบจริง ๆ ก็ตาม นอกจากการทนทยาทางร่างกายแล้วเนี่ย หลักสูตรนี้ยังเน้นมากๆเลยครับ กับการทดสอบภาวะผู้นำ โดยเฉพาะในสภาวะที่ร่างกายและจิตใจเนี่ยใกล้จะพังเต็มทีแล้ว คำถามสำคัญของ part นี้ก็คือ คนคนหนึ่งจะยังสามารถนำหน่วยได้ไหม ในขณะที่ร่างกายกับจิตใจของตัวเองเนี่ย มันกำลังจะล้มเหลวอยู่แล้ว นี่คือการทดสอบภาวะผู้นำที่เดิมพันสูงแบบสุดๆเลยครับ ในภารกิจนำทาง 100 กิโลเมตรนะครับ ทหารนายหนึ่งจะถูกเรียกขึ้นมาเป็นผู้นำทันที และต้องพาทีมที่อ่อนล้ากันแบบสุดๆ แล้วเนี่ยเดินทางไปยังจุดหมายให้ทันเวลาคำสั่งของเขาถือเป็นเด็ดขาดนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของทั้งทีม ตอนนี้มันอยู่บนบ่าของเขาคนเดียวเลย และนี่คือคำพูดจากครูฝึกที่คอยสังเกตการณ์อยู่ไม่ห่างเลย มันยิ่งเพิ่มความกดดันเข้าไปอีก แล้วก็แสดงให้เห็นชัดๆ เลยว่าทุกการกระทำทุกการตัดสินใจของทหารเนี่ยถูกจับตามองและประเมินผลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ ภารกิจล้มเหลวครับ พวกเขาไปไม่ถึงจุดหมาย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ และยังเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของกระบวนการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ด้วย และนี่แหละครับคือหัวใจที่สำคัญที่สุดของการฝึกทั้งหมดเลย พลังของทีมเวิร์กและภราดรภาพที่ไม่มีอะไรสามารถมาทำลายลงได้
ภาพที่เห็นมันบอกทุกอย่างเลยครับ นี่คือจิตวิญญาณของหน่วย RECON ที่แท้จริง พอมีเพื่อนคนหนึ่งล้มลงไปต่อไม่ไหวแล้วเนี่ย ทีมจะไม่ลังเลเลยที่จะเข้าไปช่วยทันที มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณของการปกป้องพวกพ้องแบบไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้น
มันมีกฎเหล็กที่ไม่ได้เขียนไว้ที่ไหนครับ แต่เป็นที่รู้กันในหน่วย RECON นั่นก็คือ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถ้าเอาศพกลับมาไม่ได้ ก็ให้เพิ่มศพเข้าไปอีก นี่เป็นปรัชญาที่หล่อหลอมให้ทหารเหล่านี้ผูกพันกันไปตลอดชีวิตเลย และนี่ก็คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของหลักสูตรนี้เลยครับ ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็เทียบไม่ได้เลยกับความแข็งแกร่งของทีม ทีมคือทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ที่ซึ่งความเจ็บปวดและการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเอามาทดสอบเป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่ทหารกลุ่มที่ยังเหลือรอดอยู่ ต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดท้ายของพวกเขา
นี่คือบททดสอบต่อเนื่องด่านสุดท้ายครับ ที่ขวางกั้นระหว่างทหารกับเครื่องหมาย RECON อันทรงเกียรติ ทุกอย่างตั้งแต่การพายเรือยางข้ามคืน การฝึกด้วยกระสุนจริง ระเบิดจริง ไปจนถึงการแบกเรือยางหนักๆเข้าเส้นชัย ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อรีดเค้นทุกขีดความสามารถที่พวกเขามีออกมาให้หมด
แล้วพอการเดินทางที่แสนสาหัสนี้มันสิ้นสุดลงนะฮะ พวกเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆ จากครอบครัว แล้วก็รุ่นพี่ RECON มันคือการยอมรับในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นการต้อนรับเข้าสู่ภราดรภาพของ RECON อย่างเป็นทางการ
สุดท้ายนะครับคำพูดจากบัณฑิตใหม่คนหนึ่งมันได้สะท้อนบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เขาได้รับจากสัปดาห์นรกออกมาได้ชัดเจนมากๆเลย นั่นก็คือ ผมคงมาไม่ถึงตรงนี้ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ซึ่งมันก็ตอกย้ำถึงสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแตกหัก ที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากความยากลำบากที่พวกเขาเผชิญมาร่วมกันนั่นเองครับ